สวัสดีท่านผู้ชมมาเจอทุเรียนนะครับ ขีดละหกสิบเก้าบาท ขีดละหกสิบเก้า ขีดหนึ่งได้ขนาดได้เท่าไหร่วะเนี่ย ครึ่งโลก็เท่าไหร่โลนึงก็หกร้อยเก้าสิบบาทครึ่งโลก็สามร้อย นี่เขาทำแกะไว้เรียบร้อยแล้วอะ เรากำลังจะมาถ่ายหมอลำเนี่ยออกมาจะทันไหม ถ้าซื้อไปตอนนี้ก็เละ อันนี้มันราคา ขีดละหกสิบเก้านะหมอนทอง ถ้าเป็นแพ็คไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ๋อแพ็คละหนึ่งร้อยบาท อันนี้อยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับแพ็คละหนึ่งร้อยโอ้ถ้าแพ็คหนึ่งร้อยซื้อสามร้อย อันเนี้ยสามร้อยสี่สิบห้า คุ้มกว่า ส่วนอันนู้นก็ เป็นแพ็คแพ็คละร้อย ตอนนี้อยู่ตลาด กินซ่ารังสิตนะครับก็มีงาน แพรวพราวแสงทองนะ เรากำลังจะไปถ่ายหมอลำไง เดี๋ยวดูก่อนว่า อยากซื้อสักครึ่งโลฮะ เออน่ากินว่ะ ตอนนี้คนกำลังเข้างานเนี่ยก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ชมก่อน ทุเรียนเกรดพรีเมียมเกรดส่งออก พูดถึงว่า ถ้าเราซื้อลูกหนึ่งประมาณสองกิสองกิโลครึ่งก็จะแกะเนื้อได้ประมาณกิโล กิโลนิดๆกิโลยี่สี่ขีดห้าขีด ก็หกร้อยเก้าสิบลูกหนึ่งน่าจะได้อยู่นะ อันนี้คือแพ็คละร้อยอันนี้แพ็คละร้อยใช่ป่ะไอ้ที่แพ็คละร้อย โอ้ซื้อแบบนี้ดีกว่าวะ ถ้าซื้อไปตอนนี้มันก็เละดีเพราะว่าเราต้องไปถ่าย สะไอ แพรวพราวแสงทองก่อน เดี๋ยว ต้องตอนออกมาก่อน โอ้คนเยอะมาก คนกำลังมาตลาดแล้วเนี่ย มันเป็นตลาดแบบว่าเหมือนจัดงานมาประมาณสิบวันอะ ผมว่าผมไปไอ้นั่นก่อนดีกว่า ไปงานก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ แต่ซื้อไอ้นี่ด้วย เกาลัด ซื้อเกาลัด งานก็เริ่มแล้วด้วยโอ้ยเอาไงดี หาของกินก่อนนะครับ โอ้อันนี้ไก่ ผลไม้ตัวนี้ก็มีไหม มังคุดสามสิบห้าบาท กิโลหนึ่งเนี่ยสามสิบห้าบาท เงาะก็สามสิบห้าบาท โอ้ของกินเยอะมากเลยตลาดใหญ่ นี่อันนี้ยี่สิบบาทเองไง นี่อะไรนะองุ่นเหรอยี่สิบบาทเองอะ โอ้แล้วซื้อแล้วจะแบกไงวะเนี่ย ยี่สิบบาท เดี๋ยวไปถ่ายหมอลำก่อนแล้วก็กลับมาซื้อ